เหล่านักอ่านหนังสือทั้งหลาย งานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ ยี่สิบเก้า เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ปีนี้เขามาในธีมงานผีๆชวนทุกคนให้มาอ่านหนังสือกันยันโลกหน้า มีบูธเข้าร่วมออกร้านกว่า สามร้อยสิบเจ็ด บูธ แถมยังมีหนังสือให้เลือกซื้อมากกว่า สอง ล้านเล่ม แต่ละสำนักพิมพ์ขนกองทัพหนังสือกันมามหึมาขนาดนี้ โลกนี้คงอ่านไม่หมดกันอย่างแน่นอน พูดถึงเรื่องการอ่านแล้ว มีใครเป็นเหมือนแอดกันบ้างไหมคะ โรคชอบซื้อแต่ไม่ชอบอ่าน แถมยังชอบดองไว้อีกต่างหาก จริงๆ แล้วอาการเนี้ยเขามีชื่อเรียกด้วยนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซุนโดคุเป็นการผสมคำระหว่างคำว่าซุนที่มาจากคำว่าซึมุแปลว่ากองไว้ และโดคุที่แปลว่าการอ่าน หรือให้เรียกง่ายๆ แบบภาษาไทยก็คือคำว่ากองดองนั่นเองค่ะ ปีนี้แต่ละสำนักพิมพ์เขาจัดโปรโมชั่นกันจุกมากๆ ลดแลกแจกแถมกันสุดๆ ส่วนกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานก็มีเยอะมากเช่นกัน อย่างนิทรรศการห้องสมุดสุดสยองที่รวบรวม key visual ร้อยผลงานมาให้เราดูกันอย่างใกล้ชิด อย่างโปสเตอร์ในงานที่เป็นกระสือสาวก็เป็นผลงานชนะเลิศมาจากการประกวดในครั้งนี้ค่ะ นิทรรศการเพลงผีบอกชวนนักอ่านมา take off ไปกับกระสือแอร์ไลน์กิจกรรมพบปะนักเขียนยอดนิยม พูดคุยแชร์ประสบการณ์และแรงบันดาลใจ นิทรรศการหนึ่งคนอ่านล้านคนตื่น รวมเป็นหนึ่งผู้ให้โอกาสซื้อหนังสือใหม่ บริจาคให้กับโรงเรียนและชุมชน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมเท่านั้นนะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบ งานสัปดาห์หนังสือจะจัดระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ ตุลาคม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ใครที่มารถไฟฟ้าให้นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีศูนย์สิริกิติ์ได้เลยค่ะ ออกทางออกที่ สาม ส่วนใครที่มาด้วยรถประจำทางให้มาลงป้ายหน้าศูนย์สิริกิติ์ได้เลย เราจะขึ้นสายรถไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ On the way เจ เอส หนึ่งร้อย ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ไหนอีก เราติดตามชมกันได้เลยค่ะ